สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมตั้งตระกูลนะครับจากเพจสร้างธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญแบบมืออาชีพนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะ พารีวิวนะครับ ดูตู้ล้างรถหยอดเหรียญที่ผมพัฒนาขึ้นมานะครับ ซึ่ง อ่าตอนนี้ผมตั้งใจจะมาตอบคำถามที่ ที่มีคนถามเข้ามาใน inbox ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วผมอธิบายไม่หมด ผมก็เลยทำเป็นคลิปดีกว่านะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจ เดี๋ยวลองดู นะครับว่า อุปกรณ์นะครับที่ มีมีคนถามว่าถ้าซื้อนะครับ ถ้าซื้อตู้ล้างรถกับผมเนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแค่หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดเนี่ย ทุกคนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดเลยนะครับที่จะได้ไป ไม่ว่าจะเป็น สายเป่าลมนะครับ ปืนลมข้อต่อสายรัดพวกนี้คือเตรียมให้หมดเลยนะครับ คนที่ซื้อไปไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ คือมันมันพร้อม พร้อมอยู่แล้ว พร้อมใช้งานเอาไปก็คือต่อใช้ได้เลย สายเป่าลมสายฉีดโฟมนะครับ สายฉีดน้ำก็หุ้มอย่างดีนะครับ สายฉีดน้ำปืนฉีดของซินซาโน่นะครับ ปืนฉีดของซินซาโน่อย่างดีเลย หุ้มปลายกระบอกปืนให้เรียบร้อยนะครับ เวลาปรับอ่าปืนเนี่ยเป็นแบบปรับได้นะครับ ปรับได้ เวลาปรับเนี่ย มันจะถ้ามันโดนกระแทกบ่อยๆเนี่ยถ้าเราไม่หุ้มมันตกลงกระแทกกับพื้นเนี่ย ตรงนี้มันเสียนะครับ เวลาเราซื้อใหม่มันก็แพงนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยเฉพาะปืนเนี่ยพันห้านะครับ อันนี้แถมให้ สายฉีดนะครับ สายฉีดเนี่ยผมหุ้มมาให้เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงเนี่ย เวลาลูกค้าใช้งานจริงเนี่ยสายมันจะหักมันจะพับมันจะงอ ถ้าเราไม่หุ้มเนี่ยมันจะหัก มันจะหักง่ายนะครับ มันจะพับง่าย หุ้มมา มันจะช่วยให้สายไม่หักไม่พับนะครับ เวลารถเหยียบหรือสายโดนเสียดสีกับพื้นปูน มัน ไม่พังง่ายนะครับ โอเค แล้วก็ ชุดตู้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูในเพจนะครับ ก็คงจะ เห็นฟังก์ชันไปพอสมควรแล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าอีกส่วนหนึ่งนะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวลองซูมลงด้านล่างนะครับ ที่บอกว่าซื้อไปแล้วไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มก็คือ สิ่งที่ผมจะเตรียมไว้ให้นะครับ ผมจะเตรียมตั้งแต่สายฉีดน้ำนะครับ ที่จะ connect เข้ากับตู้ ผมจะเตรียมเป็นสายน้ำดีสายถักให้นะครับ สายถักเป็นสายน้ำดีที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยครับ สายสแตนเลสทั่วไปนะครับ แล้วก็ท่อโฟมเนี่ยผมก็จะเตรียมให้พวกข้อต่อเนี่ยผมจะเตรียมให้ ใครที่กำลังจะทำร้านนะครับ และจะซื้อกับผมเนี่ย คุณแค่ไปเดินระบบ supply ให้เรียบร้อยนะครับ เดินระบบ supply ก็ มีน้ำ มีโฟม มีลม เดินเป็นท่อ พี วี ซี สี่หุนนะครับ เดินสี่หุนมาแล้วก็ทำข้อต่อเอาไว้ ถ้าเป็นน้ำทำ สามทางแยกออกมาใส่วาล์วเอาไว้ แล้วก็ ทำ ข้อต่อเป็นเกลียวนอกเอาไว้นะครับ เกลียวนอกสี่หุนเอาไว้ รอ connect กับสายตัวนี้อย่างเดียว แค่นั้นนะครับ ง่ายมาก ส่วนโฟมเนี่ย ก็แยกสามทางออกมานะครับ ท่อตัวนี้ก็เดินมาจากแท้งโฟมนะครับ ก็ เดินสามทางแยกสามทางออกมา แล้วก็ใส่วาล์วเอาไว้ทำข้อต่อเกลียวในนะครับ โฟมกับลมเนี่ยทำเหมือนกันนะครับทำเป็นเกลียวในเอาไว้ พวกข้อต่อ สี่หุน แล้วก็ทำเป็นท่อพวกนี้ผมจะเตรียมให้หมดเลยนะครับ คุณแค่เดินส่วนของ พี วี ซี เอาไว้แค่นั้นพอนะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้คือจะเตรียมให้หมด ทีนี้ข้างในตู้ เดี๋ยวมาดูข้างในตู้นะครับ ข้างในตู้เนี่ย เดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ข้างในตู้ผม จะมีปั๊มนะครับ เดี๋ยวให้ดู เป็นปั๊มนะครับ ปั๊มซินซาโน่ตัวสีเทานะครับ พี อาร์ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง นะครับ แรงดันสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาร์ มวลของน้ำเนี่ยมันจะเยอะนะครับ ผมแนะนำว่า ถ้าใครไปปรับเพิ่มนะครับ ก็ไม่ต้องเอาแรงมากนะครับ ตัวนี้คือตัวปรับนะครับ ปรับหมุนแรงดัน ผมแนะนำให้ปรับแค่หนึ่งร้อยบาร์ก็พอนะครับ ถ้าแรงขึ้น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันเวลาเราฉีดเนี่ยมันโดนมือโดนอะไรมันจะ บาดเจ็บได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ให้ดูคร่าวๆนะครับ ฟังก์ชันอะไร เดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ส่วนเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตัวนี้ใช้แบงค์ได้นะครับ ใช้แบงค์ได้ ใช้เหรียญได้ แล้วก็หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ ฉีดน้ำ ฉีดโฟม มีน้ำเปล่า มีเป่าลมนะครับ โอเคเนาะ น่าจะช่วยให้เข้าใจได้ พอประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวผมลองฉีดน้ำให้ดูนะครับ ว่าความแรงของน้ำจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหยอดสิบบาทนะครับ หยอดสิบบาท หน้าจอก็จะขึ้นสิบบาทนะครับ ในสิบบาทนี้เราจะใช้อะไรก็ได้นะครับ เราจะฉีดน้ำฉีดโฟมน้ำเปล่าเป่าลม ใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยแยกราคากันนะครับ มันจะตั้งราคาไม่เท่ากัน เดี๋ยวลองฉีดน้ำดูนะครับ อันนี้มันปรับได้นะครับ อันนี้ปรับกระจาย อันนี้ปรับแหลม นะครับ อันนี้ร้อยบาร์นะครับ ต้องปรับ เนี่ยครับ ความแรงของน้ำเนี่ย มันแรงมากนะครับ มันแรงมากนะครับ แนะนำว่าอย่าอย่าปรับแรงมากมันอันตราย เมื่อกี้ถึงไม่ถึงยี่สิบห้าวินะครับเงินยังไม่หมดเดี๋ยวดูโฟมนะครับ <coughs> โฟม นี่ครับ บางคนเขาก็จะจะทำแบบนี้นะครับเนี่ย เนื้อโฟม เนื้อโฟมสวยมากนะครับ ถ้าลมแรงดันตกนะโฟมมันจะจะ ไหลไม่ค่อย smooth นะครับ เนี่ยครับ เนื้อโฟมก็จะประมาณนี้นะครับ ไอโฟมที่ออกมาสวยๆแบบนี้มันเกิดจากแค่นี้นะครับอุปกรณ์ตัว mix โฟมกับ ตัวปั๊มโฟมตัวนี้นะครับ แต่ว่าข้างในมันก็อาจจะต้อง มีเทคนิคการปรับแต่งนะครับโอเค อันนี้คือโฟม หมดไปสามบาทนะครับรวมจากหยอดสิบบาทเมื่อกี้เหลืออยู่เจ็ดบาท เดี๋ยวดู ตัวต่อไป อ่าเป่าลม ตัวเป่าลมนะครับก็กด ลมแรงไม่แรงอันนี้ขึ้นอยู่กับ ปั๊มลมของแต่ละคนนะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งแรงดันอยู่ที่ อ่าสตาร์ทประมาณ สี่บาร์แล้วก็ stop ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับหรือ ถ้าปรับ stop แปดมันอาจจะแรงดันสูงไปนะครับมันก็จะเปลืองไฟนะครับ แล้วก็ น้ำเปล่านะครับพฤติกรรมการล้างรถเนี่ยมันต้องมีน้ำเปล่านะครับ เอาไว้ล้างมือนะครับ มันก็จะสะดวกหน่อย เนี่ยครับฟังก์ชันการใช้งาน มันจะสะดวกใส่แบงค์ใส่เหรียญอะไรก็ได้เป็น พอใส่แล้วทุกอย่างใช้ได้หมดเลย ราคาเราตั้งแยกได้นะครับ โอเคเนาะทุกคนน่าจะพอ พอที่จะเข้าใจนะครับเดี๋ยวถ้าใครสงสัยก็ทักมาถามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับเพจ สร้างธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญแบบมืออาชีพนะครับโดยผมตั้งตระกูลนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ